ในประเด็นนี้นะคุณผู้ชมนะก็มีโฆษกอัยการนะครับก็บอกว่าที่เมื่อวานนี้พนักงานสอบสวนให้ปล่อยตัวคุณทักษิณชั่วคราวหลังอายัดตัวเนี่ยเพราะเป็นวันหยุดซึ่งก็ใช้วิธีสาบานตนแล้ว
เดี๋ยวพี่ปายกันต่อ
อืม
ก็ปล่อยตัวไปโดยไม่ต้องมีหลักประกันแต่คุณผู้ชมฮะก็มีอีกประเด็นหนึ่งที่เป็นประเด็นน่าสนใจซึ่งเราก็แบบชอบกันมากแม้กระทั่งอธิบดีอัยการสำนักงานคดีอาญาก็ต้องมาตอบประเด็นนี้ด้วยนะครับก็คืออาการเจ็บป่วยของคุณทักษิณเพราะว่าได้เจอนี่ใช่ไหมเมื่อได้เจอก็ควรจะต้องบอกกันหน่อยว่าเป็นอย่างไร
ค่ะ อืม คือประชาชนอยากรู้มาก
โดยตอนนี้เราได้รับการอัปเดตแล้วจากคุณปรีชาสุดสงวนนะครับบอกว่าสภาพท่านก็คือคุณทักษิณเนี่ยนะฮะ
อือหือ
ตามที่ผมเห็นผมว่าป่วยขั้นวิกฤตเลยนั่งวีลแชร์มาแต่เมื่อถามว่าอะไรที่ทำให้เห็นว่ามันเป็นขั้นวิกฤตคุณปรีชาก็ตอบว่าคืออย่างแรกฟังจากข่าวมาแล้วผมก็นั่งคุยกับท่านท่านคุยไม่มีเสียงเลยแล้วก็สภาพผมดูแล้วป่วยจริงๆก็ตามที่สื่อมวลชนเห็นเมื่อวานก็จะมีที่ล็อกคอมา
อ่า
แล้วก็ตรงแขนด้วย
อืม
นะครับและสภาพท่านนี้ก็เดินไม่ไหวอันนี้ก็อาจจะเป็นคำยืนยันจากอีกเสียงหนึ่งจากอธิบดีอัยการสำนักงานคดีอาญานะครับประเด็นที่ประชาชนสงสัยว่าป่วยจริงไหม
อืม โดยอีกหนึ่งคนที่ยืนยันนะคะว่าคุณทักษิณป่วยจริง
ก็คือ
ก็คือคุณภูมิธรรม
เขาว่าไงบ้างฮะเนี่ย
นะคะคุณภูมิธรรมก็ตอบว่าไม่ป่วยจริงได้ไงสิ่งที่ผมถามมาเป็นเรื่องของเส้นเอ็นไหล่ขาดซึ่งผมก็เคยอยู่ในสภาวะนี้อายุ60ขึ้นไปใช้ชีวิตอยู่มานานมันจะมีเส้นเอ็นที่มันขาดผมเนี่ยขาดยุ่ยไปหมดเลย
อ่าฮะ
ต้องผ่าตัดในโรงพยาบาลและก็ต้องรักษาตัวห้อยแขนอยู่ประมาณ 6-7 เดือน
ขาดไม่ได้ขาดธรรมดาขาดยุ่ยอ่ะ
คุณผู้ชมบอกขาดยุ่ยนี่เอ็นหรือสันหลัง
ไม่ใช่แต่คุณภูมิธรรมนี่ไม่ใช่คนเดียวใช่ไหมพี่ซี่
ใช่ค่ะไม่คุณสุทิน
มีอีกใช่ไหมใครฮะ คุณสุทิน
คุณสุทินบอกว่าขอ confirm ว่าคุณทักษิณป่วยจริง โดยบอกว่าจากที่เห็นภาพท่านทักษิณใส่เฝือกที่คอและแขนก็รู้สึกสงสารเพราะที่ผ่านมามีแต่คนเห็นภาพท่านองอาจแข็งแรงกระดูกหักนี่ผมเห็นหักจริงนะอย่าไปทำล้อเล่นไปทำเป็นสร้างภาพไม่ได้และโดยตัวท่านท่านก็มีโรคอยู่ผมเชื่อว่าป่วยจริงอ้าว
ครับ ไอ้ confirm ว่าป่วยจริงกับผมเชื่อว่าป่วยจริงไม่เหมือนกันนะ
ไม่แล้วกระดูกหักหรือเอ็นไหล่ขาด
นั่นน่ะสิ